สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงสถานีทิพวัลของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูความคืบหน้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ผมทำสถานีสำโรงไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาต่อกันที่สถานีทิพวัลนะ เดี๋ยวไปจนถึงแถวแยกศรีเทพากันเลย ก็ด้านขวามือนะครับเป็นซอยมีมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าไปนะเขาก็เป็นซอยหมู่บ้านทิพวัลนะครับ รถที่วิ่งนะครับมาด้านขวาก็มุ่งหน้าไป สำโรงนะครับ เห็นไกลๆป้ายเขียวๆนั่นนะเป็นทางเข้าหมู่บ้านทิพวัล ก็มีการ ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับตอนนี้ นะครับตรงนี้ก็มีคลองด้วยนะนะครับมีสะพานมีคลอง ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองมหาวงศ์นะครับ ตัวสถานีเขาก็ อยู่ใกล้ๆคลองนะครับแต่ว่า เลยไปทางด้านทิศ ตะวันออก มีการบังนะครับนะใช้ เป็นสแลนมาคลุมนี่ก็เกี่ยวกับฝุ่นนะครับ ช่วงหลังๆนี่ก็มีฝุ่น เยอะนะครับเขาก็เลยต้องมีการป้องกันนะ ทุกสถานีนะครับก็ต้องคลุมกันหมดแล้วเมื่อก่อนไม่คลุมแบบนี้นะครับไม่หนักเท่านี้นะแต่ระยะหลังนี่ฝุ่น พี เอ็ม มานะครับ สองจุดห้า มาแล้วพวกนี้ก็ก็มีมาตรการควบคุมน่าดูเลย ก็เลยปิดคลุมนะครับตอนนี้ก็มีการสร้างบันไดทางขึ้นลงระหว่าง ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารกับชั้นชานชาลา ด้านบนก็มีการทำโครงหลังคา ด้านใต้ก็มีการทำนะครับเป็นห้องนะห้องเกี่ยวกับเก็บระบบไฟนะครับ พวกชุดสำรองไฟ รถที่วิ่งอยู่ด้านหน้าผมนี่เขาวิ่งไป ก็ไปแถวถนนศรีนครินทร์นะครับ วิ่งมาจากสำโรงนะ สำหรับสถานีทิพวัลนี่ก็เร็วนะฮะเร็วมากๆเลย ผมไม่ได้มาบางทีเดือนกว่าๆเนี่ยไปไปได้เยอะนะครับตอนนี้ คลิปที่แล้วยังวางพื้นไม่เต็มที่เลยนะ ด้านบนก็ยังไม่มีการปูพื้นนะครับมา คลิปนี้ก็ไปถึง ขึ้นโครงหลังคาแล้ว นะครับเดี๋ยวไปกันอีกสถานีหนึ่งนะไปสถานีศรีเทพานะครับ ก็บริเวณเกาะกลางก็มีการวางคานทางวิ่งแล้วก็มีทางเดินฉุกเฉินนะครับที่เขากั้นทึบๆเนี่ยก็เป็นทางเดินฉุกเฉิน เวลารถมีปัญหานะ บางที นะครับ วิ่งวิ่งอยู่แล้วเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็สามารถจะอพยพผู้โดยสาร โดยการเดินนะครับ บนทางเดินเนี่ยแหละนะตรงกลางเนี่ยแหละเดินไปที่สถานีที่ใกล้ที่สุด ก็มองเห็นแล้วนะครับไกลๆก็เป็นสถานีศรีเทพา ก็จะนำไปนิดๆนะครับสำหรับสถานีศรีเทพานะก็จะนำทิพวัลไปหน่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีการขึ้นโครงหลังคาเหมือนกัน แต่จะขึ้นโครงหลังคาได้มากกว่านะครับมากกว่าสถานีทิพวัลนิดหน่อย ก็มีการทางวิ่งนะครับไปจอดที่ ชั้นบนนะครับเป็นชั้นชานชาลานะมีการก่อสร้าง ตัวชานชาลาแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับสถานี ศรีเทพานะครับก็ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์เหมือนกันนะเหมือนสถานีทิพวัลนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแยกศรีเทพามาทางทิศตะวันตก รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ จุดเริ่มต้นก็อยู่ที่ตรงแถวแถวแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ตรงนั้นก็ มีสถานีรัชดา นะครับ ก็ตั้งอยู่ด้านหน้าของจุดจอดและจร รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ เอ็ม อาร์ ที ตรงนั้นก็เชื่อมกับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับ ที่วิ่งอยู่นะ เป็นสถานีลาดพร้าวนะครับ ก็ สถานีรัชดาของสายสีเหลืองก็เชื่อมกับ สถานีลาดพร้าวของ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะ แนวเส้นทางก็วิ่งไปตามถนนลาดพร้าวนะครับ จนไปถึงแยกบางกะปิ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ไปถนนศรีนครินทร์นะ จนไปถึงแยกศรีเทพานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาผ่านสถานีศรีเทพาตรงที่ผมทำคลิปอยู่นี่แหละ แล้วก็ไปสิ้นสุดตรงสถานีสำโรงนะครับ ตรงนั้นเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ แบริ่งเคหะนะ ด้านขวามือของผมนะ ตรงรถเครนเลยไปหน่อยมีป้ายก็โรงแรมสตาร์อินนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกัน ก็ความคืบหน้าก็พอๆกันนะครับ กับสถานีทิพวัลนะ นะครับ ด้านหน้าก็จะโค้งซ้ายนะ นะครับ โค้งซ้ายไปเข้าสถานีศรีด่านนะครับ ก็นำมาฝากกันนะ สถานีทิพวัลกับสถานี ศรีเทพานะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ